ประดุจดังแสงของดวงอาทิตย์ ที่มาโดนผลโลก โดนต้นไม้ โดนตึกอาคารโดนตัวเรา โดนพื้นแผ่นดิน สุดท้ายแล้วแสงที่มันมาโดนสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนั้นมันก็ย้อนกลับไปหา ดวงอาทิตย์ดวงเดียวเท่านั้น นั่นเองการกระทำของอัลลอฮ์ ที่มาปรากฏมาโดนตัวเราหรือมาอยู่ในตัวเรา นามอันทรงเกียรติต่างๆที่อยู่ในตัวเรา เช่น เราถูกเรียกนามว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถ เก่งเหลือเกิน เป็นผู้ที่มีความรู้อเลมเหลือเกินนะ เป็นผู้ที่ ทรงแข็งแกร่ง มีกำลังดีเหลือเกิน นะ ต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องย้อนกลับไปหาใคร อัลลอฮฺตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น ให้เรารู้ธาตุแท้ของเราก่อน จำให้ดีธาตุแท้ของเรามนุษย์เนี่ยธาตุแท้ของเราก็คือจน โง่ อ่อนแอ นะ ดังนั้นเองเนี่ย ธาตุแท้ของเราคือจน ถามว่าเราเกิดขึ้นมาเนี่ยเรามีอะไรติดไม้ติดมือมาหรือไม่ ไม่มี นะ เราอ่อนแอถามว่าเราเกิดขึ้นมาเราแข็งแรงหรือเปล่า ไม่แข็งแรงก็ต้องอาศัยพ่อแม่คอยดูแลเรา นะ สาม เราโง่ เดิมนะเราโง่ ตอนเกิดขึ้นมานี่ใครฉลาดบ้าง นอกเหนือจากนบีอะไรนบีอีสา นะ หรือนบีมูซานะ เรานี่โง่กันทั้งนั้น คือไม่มีความรู้ หลังจากนั้นอยู่ๆไป จากธาตุแท้ของเรา เรามีกำลังเรามีความสามารถเราก็หาสตังค์จนกระทั่งมีตังค์ นะ เรียกว่ารวย หลังจากนั้นอยู่ๆไปเราเริ่มเติบโตที่อ่อนแอกลายเป็นอะไรมีกำลังวังชาสามารถทำงานแบกนั่นแบกนี่ได้ นะ หลังจากนั้นเราโตขึ้นเรามาแสวงหาวิชาความรู้เรามีความรู้ ดังนั้นเองไอ้มีตังหรือความรวย ความรู้ความแข็งแรง สิ่งเหล่านี้มันเป็นอัมรุลอาริดมันเป็นเรื่องที่บังเกิดขึ้นมาใหม่ ซึ่งมันพร้อมที่จะย้อนกลับไปสู่สภาพเดิมของมันได้ นะ ดังนั้นเองไอ้สิ่งที่บังเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย มันเป็นของใคร มันได้มาจากใคร ได้มาจากอัลลอฮฺตะอาลา นะ เรามีเงินได้ก็เพราะอัลลอฮฺตะอาลา เรามีความแข็งแกร่งได้ก็เพราะอัลลอฮฺตะอาลา เรา มีความรู้ได้ก็เพราะใครอัลลอฮฺตะอาลา นะ เพราะอัลลอฮฺตะอาลาถ้าอัลลอฮฺตะอาลาไม่ให้ตัวมะลูมคือความรู้มีอยู่ในโลกใบนี้ถามว่าเราจะรู้ได้ไง ถ้าอัลลอฮฺตะอาลาไม่สร้างไอ้ตัวกำลังมาถามว่าเราจะมีกำลังได้ไงเพราะเราสร้างอะไรไม่ได้เลย นะ หลังจากนั้นอัลลอฮฺตะอาลาก็ให้เรามีสตังค์ นะ ถ้าอัลลอฮ์ไม่ให้สตังค์มาเนี่ยถามว่าเราจะนะ เราจะมีเงินมีทองได้ยังไง เดนเองเนี่ยกำลังจะบอกให้เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในตัวเราไม่ว่าจะเป็นอิริยาบถการกระทำของเรา หรือนามชื่อที่เขาเรียกตัวเราว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถ นะเป็นเจ้าของเงินมาลิกนะ เป็นผู้มีกำลังกอดิต จริงๆแล้วบรรดาชื่อเหล่านี้ที่เขาเรียกตัวเรานะ่ะให้เราวิปัสสนาเพ่งเล็งว่าชื่อเหล่านี้จริงๆเป็นของใครอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่เรา นะ ไม่ใช่เรา นี่เขาเรียกว่า มองโลกเอาโลกเป็นกระจกเงาส่องถึงใครที่มาของมันคือใครอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มองโลกไปสู่ที่มาของโลกก็คืออัลลอฮฺตะอาลา มองผ้าเสื้อผ้าของเราให้เป็นฝ้าย เพราะเสื้อผ้าของเรานี่มาจากไหนมาจากฝ้าย มองต้นไม้ให้เห็นเมล็ดของมัน เพราะต้นไม้มาจากอะไรเมล็ดของมัน มองคลื่นทะเลให้เป็นน้ำ มองคลื่นทะเลให้เป็นน้ำนะฮะ เพราะไอ้คลื่นทะเลจริงๆแล้วมันคืออะไรมันคือน้ำนะฮะมันคือน้ำ ดังนั้นเองมองโลกให้มีที่มาของโลกคือใครอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่เขาเรียกว่า ชูฮูดวะฮดะฟินกัสรอ มองสรรพสิ่งทั้งหลายในโลก ฟนะไปสู่ที่มาของมันก็คือใครอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเองนี่เรามองตัวเราที่เราขยับได้เนี่ยมองที่เราขยับได้เราเดินได้เรากระดิกได้เดี๋ยวเรานิ่งเดี๋ยวเรากระดิกนั่นแหละมองอิริยาบถต่างๆเหล่านี้ไปสู่ที่มาของมันก็คือมาจากใครอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะ ดังนั้นเองเช่นเดียวกันบรรดาผู้ที่ถูกตั้งชื่อเรียกว่าเป็นผู้มีความสามารถเป็นผู้เป็นเจ้าของบริษัทเป็นผู้ที่แข็งแรงสิ่งต่างๆเหล่านี้จริงๆแล้วเป็นนามของใครอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แสงอาทิตย์ที่มันมาโดนพื้นแผ่นดินมันไม่ได้แยกออกจากตัวดวงอาทิตย์เปล่ามันก็ยังผูกติดอยู่กับอะไร ดวงอาทิตย์อยู่ ถึงแม้ว่ามันจะมาโดนต้นไม้โดนอะไรก็แล้วแต่สรรพสิ่งทั้งหลายในโลก นะ ไอ้แสงตัวนั้นก็ยังเป็นของอะไรของดวงอาทิตย์ดวงเดียวเท่านั้น อะไรก็แล้วแต่ที่ปรากฏอยู่ในโลกใบนี้นะก็ต้องย้อนกลับไปสู่ใคร ที่มาของมันก็คือผูกติดอยู่กับใครตะโละกับอัลลอฮฺตะอาลาเกี่ยวพันอยู่กับใครอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้น ถ้าเราไม่ฝึกจิตตัวนี้ ชีริกคอฟีไม่มีทางออกจากหัวใจของเราได้ ชีริกคอฟีคืออะไรริยะอวดซุมอะห์ต้องการชื่อเสียงตะกับบดหยิ่งยโสฮัซัดอิจฉาริษยา อุยุบลำพองตน อุยุบก็คือทำอิบาดัตเข้าใจว่าตัวอิบาดัตนั้นให้ผลบุญนี่คือเรียกว่าชีริกคอฟี แต่จริงๆแล้วผู้ให้ผลบุญไม่ใช่ตัวละหมาดไม่ใช่ตัวบวชไม่ใช่ตัวทำความดีไม่ใช่ตัวอามัน แต่ตัวที่ให้อามันผู้ที่ให้บุญคือใครอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราคิดอย่างนี้ได้ สุดท้ายแล้วเราก็จะมีความสุขทางจิต สุขใดหนอจะเท่ากับสุขใจ นะ สุขใดหนอจะเท่ากับสุขใจไม่มีแล้ว นะนี่กำลังจะบอกให้เรารู้ว่า บทที่เรากำลังเรียนให้เราวิปัสสนาเพ่งเล็งซึ้งเนี่ยบรรดานามต่างๆที่เขาเรียกเราเนี่ย ว่าเป็นผู้มีความสามารถผู้มีความรู้ผู้ที่มีกำลังวังชาแข็งแรงเหลือเกินไอ้นามเหล่านี้จริงๆแล้วไม่ใช่เรา มันเป็นของใครอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าจิตของเราอย่างนี้ถึงแม้ว่าเราจะแข็งแรงแค่ไหนก็ตาม เมื่อจิตของเราอยู่กับอัลลอฮฺเราก็บอกว่า นะกูก็ไม่เท่าไหร่ เรามีความรู้มากมากแค่ไหนก็ตามที่เขาเรียกว่าเราเป็นคนอาเลมเรียกว่าชื่อเราเป็นคนอาเลม ถ้าเราไปเทียบกับอัลลอฮ์เราก็ไม่เท่าไหร่ผู้ที่อาเลมจริงๆคือใครอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็จะได้ไม่ตะกับบดในความรู้ของเรา นะ เราบอกว่าเราอัลลอฮ์ตะอาลาเวลาเรารวยเขาเรียกว่าเราเป็นคนเศรษฐีเป็นคนมีสตังค์เราไม่เกิดตะกับบดเพราะเรามองกลับไปหาไอ้ความร่ำรวยไอ้ความมั่งมีนั้นที่จริงแล้วใครอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเราก็จะไม่อะไรแอคท่าเราก็จะไม่อะไรยิงยโสในความมั่งมีของเรา ดังนั้นเองเนี่ยนี่คือสิ่งที่แม้กระทั่ง สิ่งที่อยู่ในกำมือของเราเรามีเงินเรามีทองเราก็บอกว่าของของเรา แต่ถ้าเราบอกว่าจริงๆผู้ที่เป็นเจ้าของจริงๆที่อยู่ในตัวเรา จริงๆแล้วไอ้คำว่ามาลิกผู้ที่เป็นเจ้าของจริงๆเนี่ยเป็นชื่อของใครนามชื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเรามองอย่างนั้นโอ้อัลลอฮ์เป็นเจ้าของเราก็จะบริจาคอย่างเต็มที่เลย อัลลอฮ์บอกว่าอะไร ลันตนาลุนบิรรอฮัตตาตุฟิกูมิมมาตุฮิบบูนเราก็บริจาคของเราเต็มที่เลย เพราะสิ่งที่อยู่ในตัวเราไม่ใช่ของเรา นะ ของของกูหาใช่ของกูไม่ของของสูหาใช่ของสูไม่ถ้าของทั้งของของกูและของของสูเป็นของใครทั้งสิ้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมียเราผัวเราแฟนเราก็ไม่ใช่ของเรา นะถ้ามันเป็นของเรามันก็ต้องเป็นของเราตลอดดีแต่สุดท้ายแล้วมันก็ไปจากเรา จะด้วยการหย่า จะด้วยการอกหักจะด้วยการผิดหวังเพราะมันไม่ใช่ของเรา ถ้าเราคิดอย่างนี้ทุกอย่างมันก็จบที่เรากุ้มอยู่ทุกวันนี้ต้องฆ่าตัวตายเราก็บอกว่าไอ้แม่นี่มันเป็นของกู สุดท้ายแล้วคนอื่นก็เอาไปกูก็เลยมีปัญหาทุกข์ลำบาก แต่ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ของกูมันเป็นของอัลลอฮ์ นะไอ้แฟนเราก็เป็นของอัลลอฮ์ไอ้เราก็เป็นของอัลลอฮ์เมื่ออัลลอฮ์เป็นเจ้าของจะให้ใครก็ได้เป็นสิทธิ์ของใครของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ขอให้อัลลอฮ์ตะอาลา นะได้ให้ คนที่เหมาะสมกับเราเป็นคนดีและเป็นคนรักของอัลลอฮ์ นะเป็นคนที่มีศาสนาเป็นคนที่มีอัคลักษณ์ จรรยามารยาทที่งดงามก็แล้วกัน เราจึงต้องวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของอัลลอฮ์เราต้องขอจากอัลลอฮ์ตะอาลา ดังนั้นเองเวลาเราขอดุอาเคยบอกไปแล้ว แต่ก็พยายามจะย้ำบ่อยๆว่า ในขณะที่เรายกมือขออัลลอฮ์ตะอาลาสภาพของบ่าวที่ยกมือขอดุอาอัลลอฮ์ตะอาลาที่เราขอกันทุกวันนี้หลังละหมาดหรือละหมาดตะฮัจญุดละหมาดฮาญัตอะไรก็แล้วแต่ สภาพของผู้ขอเนี่ยจะมีอยู่สองสภาพด้วยกัน สภาพที่หนึ่งก็คือบ่าวขอดุอาจากอัลลอฮ์ต้องการอยากจะได้ในสิ่งที่ตนอยากได้ ซึ่งมันเกิดขึ้นจากความอยาก เราบอกว่าเราป่วยเราอยากจะหายป่วยขอดุอาโอ้อัลลอฮ์เอ้ยขอให้ฉันหายป่วยด้วยเถิดอ่ะไม่เป็นไรนั่นคือชะรีอะห์ เราจนเหลือเกินขอดุอาจากอัลลอฮ์ตะอาลาให้รวยเหลือเกินให้ถูกหวยหน่อยอันนี้อย่าไปขอนะหวยบาป นะ ขออัลลอฮ์ตะอาลาประทานริซกีให้กับเรา นะ ต่างๆเหล่านี้ในขณะที่เราขอแน่นอนเราอยู่ในฐานะที่ว่าขอในสิ่งที่เราอยากได้การขออย่างนี้ขอให้ลงท้ายนิดนึง เพื่อที่มันจะพ้นจากความอยากเพราะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนักวิชาการบอกว่ามันเกิดขึ้นจากนัฟสูความอยากของเรานั่นคือไซตัน นะนั่นคือไซตัน ดังนั้นเองให้เราขอว่าโอ้เราเอ้ยขอให้ฉันรวย มีสตังค์ขอให้ฉันมีร่างกายที่แข็งแรงดี หากสิ่งเหล่านี้มันดีสำหรับฉันให้ลงท้ายอย่างนี้ หากสิ่งเหล่านี้มันดีสำหรับฉัน แปลด้วยความว่าจากความอยากของเราที่มันเกิดขึ้นเราไปลงท้ายว่าหากมันเป็นสิ่งที่ดีสำหรับฉันแปลด้วยความว่ามันอยู่ที่อัลลอฮ์แล้วแต่อัลลอฮ์ตะอาลาจะให้ไม่ถ้าอัลลอฮ์ให้มามันก็ให้มามันในทางที่ไม่จะเกิดขึ้นจากความอยากของเรา เวลาเราขอไปแล้วเนี่ยเราฝึกจิตของเราไปอีก ให้เราขอในฐานะชนิดที่สองอันนี้การขอดุอาแบบเขาเรียกว่าขั้นสูงสุดนั่นเอง เรียกว่าขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเพื่อแสดงตนเป็นทาสของอัลลอฮ์ตะอาลาเท่านั้น ปากนะพูดว่าอยากนั่นอยากนั่นอยากนั่นแต่ใจนั้นอยู่กับใครอยู่กับอัลลอฮ์ตะอาลา คือปากนะพูดแต่ใจอยู่กับใครอยู่กับอัลลอฮ์ตะอาลาอันนี้เขาเรียกว่าสุดยอดแห่งการขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เนี่ย แทบไม่ต้องบอกเลยว่าอัลลอฮ์เนี่ยเราอยากอะไรไม่ต้องบอกเพราะอัลลอฮ์อะไรอยู่แล้วอาลีมนรู้อยู่แล้ว นะอัลลอฮ์รู้อยู่แล้ว ปากก็ว่าไปโอ้อัลลอฮ์ขอให้ฉันได้กันขอให้ฉันมีนี่ขอให้นั่นขอไปแต่จิตอยู่กับใครอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่เขาเรียกว่าอิบาดัตชั้นสูง สูงกว่าชูฮูด วะฮดะฟินกัสรอ การทำอิบาดัตจิตอยู่กับอัลลอฮ์นั่นเขาเรียกว่าชูฮูดกัสรอฟินวะฮดะ หัวใจจิตจับอยู่กับอัลลอฮ์แล้ว หัวใจจิตจับอยู่กับอัลลอฮ์ตาลาแล้ว หลังจากนั้นความรู้สึกว่า อัลลอฮ์เป็นที่มาของสรรพสิ่งทั้งหลายในโลก เราก็ลงมาบริหารโลกยกมือขอดุอาจากอัลลอฮ์ตาลา ไอ้ส่วนอันแรกเมื่อกี้นี้ต่ำหน่อยชูฮุดกับชูฮุดวะฮดะฟินกัสรอเอาโลกคือเอาโลกอยู่ในใจก่อน เอาโลกอยู่ในใจก่อนอ๋อที่มามันมาจากอัลลอฮ์ อันนี้ได้เหมือนกันแต่อยู่ในระดับต่ำระดับสูงก็คืออัลลอฮ์นั่งอยู่ในหัวใจเลยอยู่ในความรู้สึกของเราเลย เป็นที่มาของสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกเรามีหน้าที่บริหารโลกทำอิบาดัตไปละหมาดขอดุอาจากอัลลอฮ์ตะอาลาไปนั่นคือชะรีอะห์ ทำไปทำตามหน้าที่ของเราไปแต่หัวใจของเรานั้นอยู่กับใครอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาร็อบบิกฟิลลีวะรฮัมนีวะญบุดนีอัลลอฮ์เอ้ยขออัลลอฮ์ตะอาลาเมตตาขออัลลอฮ์ตะอาลาให้ริซกีขออัลลอฮ์ตะอาลาอภัยโทษให้ฉันด้วยปากพูดไปแต่ใจไม่ได้อยู่กับสิ่งที่เราขอเลยแต่มันอยู่กับใครอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่ต้องพูดเราไม่ต้องนึกอะไรหรอกเพราะอัลลอฮ์รู้แล้วว่าเราต้องการอะไร เพียงแค่เราแสดงตนถึงความเป็นทาสของอัลลอฮ์ตะอาลาถ้าอัลลอฮ์ตอบรับอย่างนี้นะ มันย่อมบรรลุผลมากกว่า นะ อันนี้จะฝึกได้ตอนเราอยู่คนเดียว นะ ลุกขึ้นมาทำอิบาดัตอยู่สุเหร่าคนเดียว ตะฮัจญุดนะมองซ้ายมองขวา ไอ้ห่าผีหรืออะไรวะหรือยินวะนะได้วันเดียวกูไม่เอาแล้วนะ อย่าไปนึกอย่างนั้นไม่มีผีนะไม่มียินไม่มีอะไรหรอกถ้ามีบอกกันแล้วกันนะ เพราะว่ายินที่นี่มันก็มีไงเขาเรียกยินอัชอารีนะยินอัชอารี นะเขาฝากไว้นะเขาฝากไว้ นะให้คนบริหารรุ่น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 จนกระทั่งมาถึงรุ่นที่ฉันนะ บางทีสุเราไม่ได้ปิดสุเราเปิดน้ำเข้าตรงนั้นน้ำเข้าตรงนี้นะตีหนึ่งตีสองนี่ฉันรู้แล้ว นะฉันรู้แล้ว เมื่อก่อนก็ไม่เชื่อเหมือนกันเดี๋ยวคนจะมาปลุกมึงจริงด้วยก็เดินมาน้ำท่วมห้องเขียวพอดีนะน้ำท่วมห้องเขียว ไอเราก็ไม่มาไม่ได้พวกมาปลุกแล้วนี่ก็ต้องตะแบงมาเหมือนกันนะเขาฝากเอาไว้ นะ และเป็นเรื่องจริงอย่าลบหลู่นะ เมื่อก่อนฉันก็ไม่เชื่อเหมือนกันแต่เวลามาอยู่ตรงนี้ใช่นี่หว่าจริงนี่หว่าอย่างที่เขาบอก นะเรียนเองเนี่ย เราเข้ามามัสยิดเราไม่ต้องกลัวอะไรมีแต่ของดีในมัสยิด เราเห็นเราก็ทำใจเอาไว้ไม่มีอะไรหรอกไม่ใช่ผีหรอก นะเป็นของดีอินชาอัลลอฮ์นะเป็นของดีแต่เราอย่าทะลึ่งในมัสยิดเท่านั้นนะคนรุ่นก่อนเนี่ยทะลึ่งนะ เมื่อก่อนเด็กมันมีตุ๊ดเยอะนะผมเล่นในสุเหร่าเลยนะ อัดถั่วดำในสุเหร่าเลย เอากันแล้ว วิ่งกันโอ้โหยิงเข้าวีดกันให้ลั่นเลยอ่านดูอ่านกันแหลกไปหมดนะ เนี่ย ขึ้นบนโดมบ้างอะไรบ้างสมัยก่อน นะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเราจะทำอะไรที่มัน นะไม่ดีนะมันก็จะ ยินตัวนี้แหละมันก็จะทำลายเราเหมือนกันมันจะทำลายเราเหมือนกัน ยังไม่ได้เรื่องเลยวันนี้ นะ ชาฮดานเตือน Ketika itulah terkadang keluar sathun daripada lidah hamba itu ขณะนั้นแหละ กติกอขณะนั้น itulah นั่นแหละ ขณะไหนล่ะ ขณะที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ให้เกิดปรากฏในจิตของพวกอาริฟบิลละห์ เกิดอะไรล่ะเกิดความรู้สึกผูกพันอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นอะไรกับอัลลอฮฺ เห็นอะไรกับอัลลอฮฺ มองตรงนี้ก่อนนะอย่าเพิ่งนะ บุคคลที่อัลลอฮฺตะอาลาตะญัลลีให้เกิดขึ้นในความรู้สึกของเขาเนี่ยเห็นอะไรกับอัลลอฮฺ อัลลอฮฺหมดเลยนะ ไอความรู้สึกนี้นะ inilah เช่นเนี้ย ไอความรู้สึกอย่างเนี้ย Terkadang บางที keluar sutoh daripada lidah hamba itu มันจะออกมาเป็นคำพูดของบ่าว คนเนี้ย Yakni หมายถึงอะไร Mengeluarkan perkataan เป็นคำพูดที่ออกมา yang tiada ada ridha Allah oleh syarak ออกมาเป็นคำพูดซึ่งที่ชะเราะห์ศาสนาไม่ริดอไม่พอใจ เช่น เราเห็นสตังค์ เราเรียนมาเขาบอกว่าวิชาอัดดุรุนนาฟิศฮะกีกัต เห็นสตังค์อัลลอฮ์ นั่นแหละอัลลอฮ์ เหมือนกับท่านฮัลลาจที่บอกว่าอัลลอฮ์อยู่ในกระเป๋า ก็คือสตังค์นั่นเองอยู่กระเป๋า เขาเห็นสตังค์เขาก็อยู่บอกว่าอยู่ในกระเป๋า อัลลอฮ์อยู่ในกระเป๋า คำพูดอย่างเนี้ย คำพูดอย่างเนี้ย มันจะก่อให้เกิดอะไรดู Maka iaitu bahaya musyahadah กล่าวคือคำพูดอย่างเนี้ย เห็นอะไรก็บอกว่านั่นแหละอัลลอฮ์ เห็นเสาบ้านก็อัลลอฮ์ เห็นรถก็อัลลอฮ์ เห็นสตังค์ก็อัลลอฮ์ เห็นเมียก็อัลลอฮ์ การพูดอย่างเนี้ยมันเสี่ยงเหมือนกันบางที ถ้าเราไม่เข้าใจหรือเข้าใจไม่ถึง Iaitu คือ bahaya musyahadah การวิปัสสนา เพ่งเล็งซึ้งในจิตจะก่อให้เกิดภัยอันตรายเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ Inilah นี่แหละ ความรู้สึกอย่างเนี้ย kerana terkadang ia daripada memandang akwan itu dengan sebab memandang wujud Allah Ta'ala yang mutlak นะ เพราะเขาบ่าวคนเนี้ย บ่าวที่เขาเห็นอะไรกับอัลลอฮ์เนี่ย เขาเห็นอะไรกับอัลลอฮ์หมด เขาถูกปิดบัง Terdinding ถูกปิดบัง Pada memandang akwan ถูกปิดบังในการเห็นโลกใบนี้ คือไม่เห็นแล้ว โลกใบนี้หายออกจากจิตของเขาแล้วนะ ออกจากจิตของเขาแล้ว Dengan sebab เหตุเพราะว่า memandang wujud Allah Ta'ala yang mutlak เหตุเพราะเขาเพ่งเล็งการมีอัลลอฮ์ตะอาลา yang mutlak โดยปราศจากเงื่อนไข แปลด้วยความว่าเห็นอะไรก็เป็นอัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหมด เห็นอะไรก็เป็นอัลลอฮ์ ที่เขาเอ่ยปากพูดมาอย่างเนี้ย เฮ้ย นั่นก็อัลลอฮ์ นั่นก็อัลลอฮ์ เฮ้ย สตังค์ เห็นสตังค์ก็บอกอัลลอฮ์อยู่ในกระเป๋า การพูดอย่างนี้เสี่ยงเหมือนกัน มันจะก่อให้เกิดภัยได้เหมือนกัน ที่เขาพูดอย่างนี้เอ่ยขึ้นมาเนี่ย มันทำให้อะไร เกิดขึ้นจากความรู้สึกว่า เขานั้นถูกบดบังจากโลกแล้ว คือไม่เห็นโลกแล้ว โลกใบนี้สิ้นสลายจากความรู้สึกของเขาแล้ว แต่เหลืออยู่หนึ่งเดียวเท่านั้นคือใคร อัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งความรู้สึกนี้คนอาวามทั่วไปไม่เข้าใจ จนกระทั่งเหตุการณ์ขึ้นกับท่านฮัลลาจ ฮัลลาจนี่คือคนอยู่ในศตวรรษที่4หลังจากที่ท่านนบีได้สวรรคตไปแล้ว ท่านฮัลลาจนี่เขาเอ่ยขึ้นมาว่าอัลลอฮ์อยู่ในกระเป๋า พูดกับคนคนไม่เข้าใจ ไอ้คนที่ฟังบอกเฮ้ยฮัลลาจมึงพูดอย่างนี้ได้ไงแสดงว่าอัลลอฮ์ตะอาลามีที่อยู่ดิอยู่ในกระเป๋ากลายเป็นยังไง จึงฆ่าฮัลลาจตาย นะจึงฆ่าฮัลลาจตายไม่เข้าใจ ดังนั้นเองเนี่ยท่านอะไรล่ะ ท่านอับดุลกะรีมอันญัยลี กอดดะซัลลอฮุซิรเราะห์บอกว่า หากฉันได้เกิดในยุคของท่านฮัลลาจนะ ท่านอับดุลกะรีมนี่อันญัยลีนี่แกอยู่ในศตวรรษที่6หากฉันเกิดทันยุคของท่านฮัลลาจนะ ฉันจะคอยปกป้องฮัลลาจไม่ให้ถูกฆ่าสังหาร เพราะท่านอับดุลกะรีมเนี่ยรู้สึกความเข้าใจของฮัลลาจดีว่าที่ฮัลลาจต้องเอ่ยเผลอปากพูดออกมาเพราะจิตของเขานั้นหลุดจากโลกคือโลกไม่ได้อยู่ในความรู้สึกของเขาแล้ว มันเละเขาเรียกว่าเพ้อเมาเพลินออกมาจนกระทั่งพูดว่าเห็นอะไรก็อัลเลาะห์ตะอาลาหมด จนกระทั่งทำให้คนขึ้นว่าเฮ้ยมึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะ เห็นสตังก็ต้องบอกสตังดีว่าอัลเลาะห์ได้ยังไง เนี่ย คนไม่เข้าใจ ดังนั้นเองเนี่ยท่านอับดุลกะรีมอันญัยลีจึงบอกว่าถ้าฉันเกิดทันในยุคนั้นฉันจะคอยปกป้องท่านฮัลลัจไม่ให้ถูกฆ่าในวันนั้นเพราะฉันเข้าใจว่าท่านฮัลลัจที่เอ่ยพูดออกมาเพราะเขาเผลอเขาเพ้ออัลลอฮ์เมาอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเมาอยู่กับอัลลอฮ์ตะอาลาจนกระทั่งพูดเหมือนกับคนละเมอออกมาเลยเนี่ยรักใครสักคนหนึ่งตอนดึกๆนะเวลาเรานอนนะคิดถึงไอ้แม่มันก็เผลอออกมาไว้งั้นเลย นะมันหลุดออกมาเอง นะแต่ไม่ได้เกิดขึ้นจากความรู้สึกจริงๆว่าสตังค์ที่อยู่ในกระเป๋านั้นคืออัลลอฮ์ไม่ใช่ ไม่ได้เกิดขึ้นจากฮัลลาลแต่มันด้วยความเมาของอัลลอฮ์ของท่านฮัลลาลที่มีต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเขาเรียกเพ้ออัลลอฮ์ แต่หลักอิสลามบอกว่าถ้าเพ้ออัลลอฮ์นี่ต้องกลับไปหาอะไรไปหาโลกคือต้องมาบริหารโลกตามหลักชะรีอะห์ไป เมื่ออัลลอฮ์ตะอาลาให้เราบริหารโลกเพลินอยู่กับโลกเราต้องกลับไปหาใครอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชูฮุดกัสรอฟินวะฮดะชูรุดวะฮดะฟินกัสรอเอาไว้แค่นั้นก่อน นะ ซาฟัตตีกะทอกนี่แหละเชคอับดุลกะรีมอันจีลีกัดดะซัลลอฮุซิรเราะห์วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลา วิชานี้ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะใช้เวลานิด